1 กิโลนะผมเห็นไหมงานเข้าผมแล้ว มัน5 กิโลเห็นไหมเนี่ยผมจะกดปฏิเสธเลยเพราะว่ามัน5 กิโล เห็นไหมกดปุ๊บงานเข้าความต้องการ 1.2 เห็นไหม2เนี่ยเข้ามาอีกแล้ว7 กิโล ความต้องการ 1.4 เห็นไหมฮะ 7.4 กิโลเมตรเราก็มันไกลเกินไปเราก็ปฏิเสธเนี่ยฮะเนี่ย กดปฏิเสธไปเลย พอกดปฏิเสธใจกลางเมืองครับมาอีกแล้วเห็นไหมน่ะมันมาอีก 6.5 กิโล86 บาทผมก็ไม่ไปรับเลยครับ ถนนตะนาว ก็คือถนนข้าวสารนั่นแหละสวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมา หารายได้เสริมครับ ก็คือการขับโบลท์ครับ หลายคนอาจจะเป็น partner ของโบลท์อยู่แล้วที่เพิ่งสมัครใหม่หรือว่าคนเก่าครับวันนี้ผมจะมาสอนแท็กติกต่างๆครับ เล็กๆน้อยๆครับ ก่อนอื่นก็เข้าแอปกันเลยครับแอปคนขับครับเป็นสีแบบนี้ครับ Bolt driver ครับ โหลดนานมากฮะเครื่องแรมช้า นะครับวันนี้ผมยังไม่ได้ขับครับตอนนี้ผมจอดอยู่ตรงแถวตั้งหัวเสงครับตรงแถวเลยสังฮีมาครับตั้งหัวเสงครับนี่คะแนนกิจกรรมผม97มันจะคือขึ้นลงๆนะครับคะแนนกิจกรรม อัตราการรับงานผม93เห็นไหมครับ มาดูรายได้วันนี้ผมยังไม่ได้ขับสักรอบเลยเพราะว่าเพิ่งออกมาครับ เดี๋ยวจะให้ดูนี้ก่อนครับตัวนี้เป็นเห็นไหมเป็นสีเนี่ยสีเหลืองอ่อนแล้วมันขึ้นมาสีแดงเงี้ย ตรงนี้จะเป็นค่าความต้องการของรถครับจะมีอัตราค่าโดยสารที่เพิ่มขึ้นคือ จากปกติ ราคาปกติก็จะคูณ 1.1 1.2 1.3 ไปจนถึง2ถึง3ครับเนี่ยตรงสีแดงๆยิ่งสีแดงเข้มยิ่งตัวคูณเยอะครับ ถ้าตัวคูณเยอะ ค่ารถก็จะสูงขึ้นด้วยต่อรอบครับ แล้วผมก็จะ ออนไลน์ครับ เนี่ยครับปุ่มนี้เป็นปุ่มฉุกเฉินครับเนี่ยเอานี้ก่อนปุ่มนี้เป็นปุ่มฉุกเฉิน เวลาเรา เลือก แบบมีเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินแล้วก็กดตรงนี้ครับถ้าเราไม่มีอะไรก็ไม่ต้องกดอะไรเลยให้มันเป็นไปเปิดไป ครับ ผมก็จะออนไลน์เลยครับนี่ครับ รูดมาอย่างนี้ครับออนไลน์ครับ เห็นไหมฮะนี่คือออนไลน์ครับ ผมจะตั้งไว้แค่1 กิโลนะผมเห็นไหมงานเข้าผมแล้ว มัน5 กิโลเห็นไหมเนี่ยผมจะกดปฏิเสธเลยเพราะว่ามัน5 กิโล เห็นไหมกดปุ๊บงานเข้าความต้องการ 1.2 เห็นไหมครับ พอกด ปฏิเสธปุ๊บ เปอร์เซ็นต์การรับงานเราก็เหมือนเดิม เห็นไหมฮะเราก็ถ้า on เราก็ on ใหม่ ผมยังไม่ได้บอกเพื่อนๆอะไรเลยว่าเนี่ย1 กิโล2 กิโลเห็นไหม ตัวนี้มันเลือกประเภทรถนะผมจะเลือกโบลท์อย่างเดียวเห็นไหมเข้ามาอีกแล้วงานเข้าอีกแล้วนี่ฮะ7 กิโลเมตรเนี่ยการปฏิเสธกรณีกรรมเราต้องปฏิเสธครับเพราะมันไกลเกินไปเรารับไม่ได้หรอก ถึงรับไป รับผู้โดยสารผู้โดยสารก็ปฏิเสธ พอผู้โดยสารกดปฏิเสธกดยกเลิกงาน คะแนนตรงนี้เราจะลดครับเนี่ยคะแนนคนขับเนี่ย ถ้าสมมติว่างานไหนอะอยู่ในรัศมีของเรานะแต่เราไม่รับงาน คะแนนนี้จะลดครับเนี่ยคะแนนเนี่ยตัวนี้จะลดเห็นไหมฮะเนี่ย เข้ามา2 งานวันนี้ผมยังไม่รับเห็นไหม มันต้องได้ทั้งงานแหละที่มันใกล้ใกล้ผมเนี่ยผมก็จะออนไปเรื่อยแล้วจะบอกเพื่อนๆไปด้วยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ออนขอให้ประมาณสัก2 กิโล 3 กิโลราคาสมเหตุสมผลผมก็จะไปรับนะถ้าเกินนั้นราคาไม่ได้ผมก็ไม่ไปรับเพราะว่า วิ่งไปแล้วมันขาดทุน ทำไมผมถึงเปิดโบะอย่างเดียวเพราะว่า ราคาของโบะมันจะดีกว่า economy ผมจะขอแค่กิโลละ10 บาท ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือมันไม่ได้อะไรเลย รถผมวิ่งแก๊สนะแก๊ส LPG วันนี้ผมเติมแก๊สมาเต็มถังนะแต่ผมคงจะขับประมาณสักทุ่มถึง2 ทุ่มเข้าบ้าน มาดูกันว่าผมจะได้กี่บาทวันนี้ ครับเนี่ยเห็นไหมผมอยู่ตั้งหัวเสงตรงถนน341ครับสิรินธร เห็นไหม อันนี้เมื่อกี้งานเข้า2เนี่ยเข้ามาอีกแล้ว7 กิโล ความต้องการ 1.4 เห็นไหมฮะ 7.4 กิโลเมตรเราก็มันไกลเกินไปเราก็ปฏิเสธเนี่ยฮะเนี่ย กดปฏิเสธไปเลย พอกดปฏิเสธอัตราอะไรคะแนนเรามันก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะผมก็จะ ออนไลน์จน มันได้งานที่มันเหมาะสมกับเราครับที่สมเหตุสมผลนะฮะ นี่มันไกลเกินไป7 กิโล 7 กิโลก็จากตั้งหัวเสงไปจนถึง เกือบสยามพารากอนครับ ใครจะไปรับได้ครับ เลยศรีราชไปอีก ครับ ไม่ต้องกลัวว่างานไม่เข้านะครับตั้งไว้แค่1 กิโลพอเพราะว่าถ้างานไหนอ่ะมาแล้วมันไม่คุ้ม เราสามารถปฏิเสธได้ถ้ามาเกิน1 กิโลที่เราตั้งไว้ ถ้ามันคุ้ม เราก็กดรับไป ถ้าคิดว่า2-3 กิโลมันคุ้มเราก็กดรับเราไม่ต้องกลัวว่างานไม่เข้า คนที่กลัวงานไม่เข้าอ่ะ เขาจะรับทุกงานพอรับไปเขาก็ยกเลิกคะแนนตัวนี้มันจะลดลงเรื่อยๆครับเนี่ยตัวเนี้ย เขาก็จะโดนแบน นี่ฮะ เริ่มยิ่งเริ่มเย็นตัวสีนี่ก็เริ่ม ลามออกมาข้างนอกแล้วจากตัวใจกลางเมืองครับมาอีกแล้วเห็นไหมน่ะมันมาอีก 6.5 กิโล86 บาทผมก็ไม่ไปรับเลยครับ ถนนตะนาว ก็คือถนนข้าวสารนั่นแหละแต่อยู่ฝั่งถนนตะนาว ฮะ มันก็ไกลอ่ะจากตั้งหัวเสงวิ่งไปข้าวสารมันก็ไกลครับ86 บาทมันก็ไม่คุ้มผมก็ไม่รับ รอไปเรื่อยครับ มันต้องมีงานที่ เรารับได้แหละ 2-3 กิโล ครับที่เราตั้งไว้ครับเราตั้งไว้1 กิโลถ้างานเข้า2 กิโลเราเลือกเอาว่าเราจะรับหรือไม่รับก็ได้ เพราะว่า ถ้ามันสมมติว่า5 กิโลราคามา 400-500 ผมก็อาจจะไปรับก็ได้นะกดรับก็ได้เพราะว่า ก็ลองเสี่ยงดูเพราะว่ามันคุ้มใช่ไหมฮะ แล้วก็โบลท์เขาคิด ราคานะเขาจะคิดตามรถติดการจราจรอย่างราคาเบื้องต้นที่เราเห็นน่ะมันเป็นค่าประมาณการเฉยๆนะให้ผู้โดยสารเห็นแต่ถ้าเราขับไปเจอรถติดใช้เวลานานๆราคาค่าโดยสารก็จะเพิ่มขึ้นด้วย อย่าพยายามให้ผู้โดยสารจ่ายก่อนให้เรากดจบงานก่อน ค่อยให้ผู้โดยสารจ่ายตังค์แต่มีผู้โดยสารหลายคน ยังไม่ จบงานเลยพี่หนูโคโอนก่อนนะอะไรเงี้ย พอเราโอนก่อนผู้โดยสารลงรถไปเรามากดจบงาน ใช่ไหมล่ะราคามันแตกต่างกันไป ใช่ไหมเราก็จะไม่ได้ ราคาที่เราสมมุติว่าอนาคตแอปนี้มีการเรียกเก็บค่าคอมมิชชั่นขึ้นมาถ้าเราเก็บตามหน้างานของเราเราเติมเครดิตเข้าไปนั่นแหละเราจะซวย เราต้องทำให้ ชิน ให้ผู้โดยสารรู้จักว่าค่าโดยสารมัน แปรผันนะกับการจราจร เดี๋ยวรองานด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะขับไปดีกว่าเพราะว่าตรงเนี้ย มันจะอยู่นอกรัศมีตลอดแหละส่วนมากงานจะอยู่แถว ถ้าขับตรงไปนี้ก็จะเป็นสะพานสังฮีสะพานสังฮีก็จะเป็นโรงพยาบาลวชิระใช่ไหม บาลวชิระนี่ก็ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นก็รถติดมหาบรรลัยครับขาออกมา บรรลัยจริงๆครับผมอยากเข้าไปแถวนั้นอ่ะ แถวสวนสุนันทาสวนอะไรครับ รถมันติด ผมจะขับรอบนอกชอบขับรอบนอกมากกว่าแต่ขับรอบนอกก็ไม่ค่อยได้ราคาแต่ก็กิโลละ10 บาทก็คือว่าคุ้มครับ เนี่ยมาแล้วรับเลยครับตัวนี้ครับ ซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้าใช่ไหมฮะ งานมารับเลยแมปก็จะพอกดรับงานแมปก็จะนำทางเราอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ ไปแล้ว3 กิโลเห็นไหมฮะ5 กิโล5 นาที เนี่ย หลายคนเจอปัญหานะครับปัญหาก็คือ ทำยังไงเวลาเรามีผู้โดยสารอยู่บนรถไม่ให้งานเข้าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะบอกตอนนี้เลย นะให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ย มันจะมีคำว่าหยุดคำขอใหม่ครับให้เรากดเข้าไปครับตรงนี้ พอกดเข้าไปเราก็มาดูอีกที ให้มันขึ้นคำว่า enable new request ก็คือมาให้มีงานเข้ามาใหม่ในระหว่างที่เรารับส่งงานนะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ4 นาทีเดี๋ยวเราก็ดูแมปไปด้วยครับว่าอยู่ตรงไหน กลับรถเสร็จเลี้ยวซ้าย อยู่ตรงนั่นพอดีเอาไปตามแมปเลย แยกอรุณอมรินทร์เราก็กลับรถฮะ นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูคลิปเดียว ที่เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ให้งานเข้าเราไปกดตรงนั้น นะครับเดี๋ยวผม จะพักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยๆถึงผู้โดยสารเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูอีกว่ารับงานยังไง ถามผู้โดยสารยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คืองานอยู่ในเขตเรานะเราปฏิเสธก็ไม่ได้ งั้นไปด้วยกันเลยครับไม่ต้องไปกดออกนะฮะไปรับผู้โดยสารเลย ครับเนี่ย เดี๋ยวถ้าผมรับผู้โดยสารเสร็จนะ ผม จะตัดช่วงเวลาที่ผมไปส่งออกให้แล้วก็ใกล้ๆถึงจุดรับผมถึงจะ เปิดขึ้นมันมาอีกเพื่อให้ เพื่อนๆได้ดูว่าส่งงานจนถึงจุดแล้วอ่ะมันจะมีงานเข้าไหมเพราะว่าผมปิดมันไว้ไง อันนี้เป็นแยกอรุณอมรินทร์ปิ่นเกล้าแหละแต่เป็นแยกอรุณเรากลับรถตรงนี้ เพราะว่ามันตอนไปส่งมันใช้เวลานานมากบางเคสติดเป็นชั่วโมงก็มี เห็นไหมล่ะเราก็ไม่อยากจะให้เพื่อนๆแบบ ตรงนี้อันตรายฮะเข้าแล้วก็ต้องรีบชิดซ้ายเลยฮะ มาแล้ว ซอยสมเด็จพระปิ่นเกล้า17นะดูแมปดีๆครับ 97ก็ซอยนี้ ครับ เดี๋ยวซอยนี้แคบ เดี๋ยว รอผู้โดยสารแป๊บหนึ่ง รอผู้โดยสารมารอเลยว่าจะให้เรารอ ใกล้ถึงแล้วครับ เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วเห็นไหมก่อนจะถึงผู้โดยสารอ่ะจะมีแอป pop-up เด้งขึ้นมามันก็บอกว่ารถใกล้มาถึงแล้วนะส่งข้อความหาผู้โดยสารว่าคุณอะไรอย่างเงี้ยว่า เนี่ยครับ แล้วก็มาตามหมุดเลย พอมาถึงหมุดเนี่ย 155/2เนี่ย แล้วก็ดูเนี่ยบ้านเลขที่เขา ก็อยู่ตรงไหนของ155ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละผมว่า ก็งั้นก็ 155นี่ 155/1 เนี่ยอยู่ซ้ายมือเราเราก็กลับรถรอก็ได้ฮะ เพราะว่ามีทางออกทางเดียวอยู่แล้ว นี่ แล้วก็กดถึงเลยครับเนี่ย ครับกดถึงเลยเดี๋ยวผู้โดยสารออกมา อันนี้เป็นเสียงเซ็นเซอร์ผมนะเซ็นเซอร์ถอยเพราะนั้นไม่มีกล้อง รอผู้โดยสารก่อน ทับ2 155นี่ขอมือเรา จอดนี่เลย เนี่ยเราก็สามารถขยายมันดูได้ตรงนี้ เรากำลังรอแต่ถ้าผู้โดยสารไม่มาเนี่ยถ้าเรารอเกิน5 นาทีเนี่ย เห็นไหมเขาผู้โดยสารอยู่นู่น มา2 คนมี2 คนมีคนหนึ่ง นี่ไง เราก็ต้องถามว่าไปไหนก่อนนะ สวัสดีครับ ไปไหนครับเนี่ย
สาธุประดิษฐ์ครับ
สาธุเนาะโอเค สาธุ ประมาณ เกือบ34-35 นาทีเนาะ ไม่มีทางด่วนหรอกเส้นนี้ วิ่งจรันไปเลย <laughs> ขึ้นพระราม 3เข้าสาธุ จอดทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ สาธุประดิษฐ์ ตรง ไหนครับ
ข้างหน้าเนี่ย
ตรงนี้เนาะเดี๋ยว จอดส่งตรงนี้โอเค <laughs> ตรงนี้พอดี ครับ กี่บาท
โอ้ย
ครับ169ครับขอบคุณครับ69 บาท เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วไป1เคส169 บาทลูกค้าให้มา170ไม่ต้องทอนแล้วก็กดให้ดาวลูกค้าไปเลย5 ดาว เดี๋ยวผมต้องปิดแก๊ปก่อนเห็นงานเข้าอีกแล้ว ไม่ทันอันเนี่ยปฏิเสธไปก่อน นี่ฮะ ปฏิเสธไปก่อน เมื่อกี้คะแนนดาวผมลดเพราะว่าตอนผมจะบันทึกหน้าจอมือผมไปโดนปุ่มรับงานมันก็เลยผมก็เลยต้อง ปฏิเสธเพราะว่ามันไกลเกินไป นะเรามาตรวจเช็คว่าเราใช้เวลากี่นาทีรับส่งผู้โดยสารคนนี้ครับ เห็นไหมนี่รายได้เนี่ยรอบหนึ่งเนี่ยนะแต่การโดยสารเนี่ยการโดยสารหนึ่งรอบนี่ เข้ามาเช็คครับเนี่ย28 นาที169 บาทคุ้มฮะคุ้มมากส่งถึง6 กิโลเห็นไหมฮะ คุ้มอ๋อลืมบอกเพื่อนๆอันหนึ่งครับ นี่ฮะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเปลี่ยนภาษายังไง ก็ที่มานี่ครับแอป setting ฮะนี่แอป setting นะฮะ นี่ครับจะมีนี่แล้วก็ข้างล่างสุดอ่ะเป็นภาษาฮะเราก็เลือกนะครับ เนี่ย ของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เข้า ที่คำว่า language ฮะ แล้วก็เลื่อนลงมามันก็จะมีคำว่าภาษาไทยอย่างเงี้ยเราก็กดภาษาไทย นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆ สำหรับใครที่อยากขับหรือว่ากำลังขับอยู่ก็ขอให้ มีรายได้เยอะๆนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีครับ